ถามเพื่อนๆเลยนะครับว่าถ้าพูดถึงข้าวมันไก่เนี่ยคุณเป็นข้าวมันไก่สายไหนระหว่างหนังเนื้อและเนื้อล้วนโหวตกันมาหน่อยนะครับ เชฟน่านเนี่ยนะครับต้องติดหนังเป็นส่วนสะโพกน่องเท่านั้นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อดำติดหนังนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะใช้ส่วนน่องติดสะโพกล้วนๆโอ้โหข้าวมันไก่สูตรเชฟน่านในวันนี้นะครับเป็นแบบ ผสมจากประสบการณ์ของเราทั้งหมดทั้งมวลเลยผมมาเดินทางไปเบตงนะดูวิธีการทำข้าวมันไก่สไตล์เบตงที่แบบหนังกรอบเนื้อแน่นแล้วก็มีซอสซีอิ๊วโอ้โหติดใจโอ้มันต้องทำอย่างนี้นี่ว่าเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าเบตงทำยังไงไปติดตามได้นะครับที่ลิงก์นะนอกจากนั้นนะครับไก่ต้มซีอิ๊วกับพี่อำนาจเนี่ยเราก็ทำมาแล้วนะฮะนอกจากนั้นไก่ต้มน้ำปลาเราก็ทำมาแล้วข้าวมันไก่สไตล์ประตูน้ำดั้งเดิมที่เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยเราก็ทำมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะจับ featuring กันทั้งหมดเลยดีไหมเพื่อให้เป็นสไตล์เรานะฮะเรามาเอาข้อดีของทั้งหมดมารวมกันกลายเป็นสูตรข้าวมันไก่ CIY วันนี้ไปเลยนะครับอ่ะวันนี้นะฮะเราจะเริ่มจากการทำข้าวมันไก่จากซุปก่อนซุปเนี่ยมีความจำเป็นมากมันต้องเริ่มจากซุปเพราะว่าตัวซุปเนี่ยจะเอาไปหุงข้าวด้วยนะฮะจะเป็นตัวกลมกล่อมตอนจบกินกับข้าวมันไก่ด้วยนะครับใช้แค่โครงไก่โครงเดียวล้วนๆก็จะได้ซุปที่กลมกล่อมแล้วนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยไอ้มันในโครงไก่เนี่ยเราจะเอาไปทำผัดข้าวเนี่ย เราก็ต้องเลาะมันออกก่อนนะ จากนั้นนะ เพื่อนๆก็เอามันเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่าเราจะเอามันไปเจียวนั่นเองนะ หย่อนโครงลงไปในขณะที่น้ำมันเย็นนี่แหละเตรียมผักต่างๆหอมหัวใหญ่มีต้นหอมรากผักชีโขลกๆเบาๆให้พอหอมอ่ะพริกไทยดำก็พอบุบๆขิงหั่นใส่ไปสักหน่อย เราจะใช้เกลือสักหนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำซุปตามสูตรขนาดนี้นะฮะ ขั้นตอนนี้ ต้องใจเย็นนิดนึงอย่าเพิ่งใส่อะไรไปเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต้มแล้วก็ช้อนฟองออกก่อนนะครับเพื่อที่จะให้น้ำซุปเราเนี่ยใสสะอาด ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปเลยหลังจากที่ช้อนฟองออกแล้ว เราทำกันแบบ ง่ายๆแล้วก็พริกไทยดำจากนั้นนะฮะเราจะทำให้พรีเมียมขึ้นอีกนิดนึงเราจะใส่เห็ดหอมแห้งที่เราแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วลงไปด้วย เห็ดหอมลงไปแล้วนะครับด้วยความเสียดายนะครับน้ำแช่เห็ดหอมใส่ไปด้วยฟักลงไปเลยนะครับอย่างนี้ฟักเนี่ยเราชอบให้เขานุ่มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลาต้มสักหน่อยเขาจะได้ดูดซึมรสชาติความอร่อยลงไปให้หมดเลย สังเกตว่าไก่เรายังไม่ใส่นะเพราะว่าเราจะต้มไก่ตัวนี้ให้พอสุกเท่านั้นเองประมาณสักยี่สิบนาทีไก่ตัวนี้ก็จะสุกแล้วแล้วเราก็จะเอาไก่เนี่ยไปน็อกน้ำเย็นตามสไตล์ของเบตงนั่นเองนะฮะอ่ะ ยก มาเตาข้างๆนะครับเราจะมาเจียวน้ำมันไก่กันแล้วหม้อต้มซุปก็ให้ต้มไป เติมน้ำมันพืชลงไปนิดนึง เดี๋ยวให้กระทะร้อนๆนิดเดียวไม่ร้อนเยอะนะเดี๋ยวมันไก่ไหม้ลงไปเลยดีกว่า มาเปิดไฟกันอีกครั้งนะครับกระทะใบเดิมน้ำมันที่เหลือก็เอาไว้อย่างนี้แหละเราจะเอากระเทียมไปผัด เอาขิงไปผัด ผัดไปให้หอมนิดนึงก่อน เราจะเอาน้ำมันลงนะครับน้ำมันที่กรองเอาไว้ลงลงไปเลยเนี่ยน้ำมันไก่แว้ ข้าวสิฮะข้าว เราทำความสะอาดเราซาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้สะเด็ดน้ำนิดนึงแล้วเราก็เอาไปผัด เราจะผัดให้ข้าวรอบนอกเขาใส บอกเลยนะครับว่าหอมหอมนะแล้วก็ เกลือนะอย่าลืมปรุงรสชาติด้วยเกลือสักช้อนชาหนึ่งอะขึ้นอยู่กับปริมาณข้าวที่เราใช้นะวันนี้เราใช้สี่ถ้วยนะ ตอนนี้นะครับข้าวได้ที่ปิดไฟเอาลงหม้อ นี่นะฮะเราจะใช้ปริมาณข้าวกับน้ำที่หุงเนี่ยประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับใครอยากได้นุ่มขึ้นมานิดนึงเพิ่มน้ำไปนิดเดียวเท่านั้นเองข้าวสี่ถ้วยเนี่ยจะได้น้ำหนักประมาณน้ำ สองถ้วยครึ่งซุปนี้บอกได้เลยนะปรุงแค่เกลือนะครับเป็นน้ำซุปขั้นต้นนะใส่กิ๊กเร็วดิ เราก็จะเอาข้าวมันของเราไปหุงนะฮะ น่ากินสุดๆไปเลยนะครับไป ร้อน ตอนนี้นะครับข้าวอยู่ในหม้อหุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาจัดการกับตัวเนื้อไก่ของเรานะครับเราโดยการที่ทำความสะอาดน่องติดสะโพกอย่างนี้นะแล้วเราจะต้มลงไปกับหม้อน้ำซุปของเรานะครับเราจะต้มแค่พอสุกเนาะจะใช้เวลาประมาณสักไม่เกินยี่สิบนาทีเดี๋ยวจะมีวิธีการเช็คไก่ด้วยว่ามันสุกได้ทีอย่างเมื่อน้ำเรากลับมาเดือดใช่ไหมเราจะต้องหรี่ไฟลงนะครับให้แบบให้เดือดอ่อนๆอ่อนๆเลยแล้วก็ปิดฝาการให้เดือดอ่อนๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเดือดแรงเนี่ยนะครับหนังไก่มันจะฉีกขาดไม่สวยงามนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะหรี่ไฟเลย แล้วก็ ปิดฝา ถัดไปนะครับถ้าใครชอบเครื่องในในข้าวมันไก่นะครับแนะนำให้ต้มแยกนะครับอันนี้ก็ต้มง่ายๆเลยนะฮะเราก็จะใส่ข่าดับกลิ่นเครื่องในไปนิดนึง ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยเครื่องในนะครับก็เอาไปทำความสะอาดขยำกับเกลือล้างหลายๆรอบ ให้มันไม่คาวนะฮะแล้วเราก็จะ ลวกเขาด้วยไฟลุมๆเหมือนแบบต้มไก่เนี่ยใช้เวลาสักสิบนาทีเมื่อน้ำเดือดนะครับกลิ่นของตัวข่าก็ลอยมาเราค่อยหย่อนพวงเครื่องในลงไปนะ แล้วก็หรี่ไฟ ถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องมาเช็คความสุกของไก่เราก่อนไก่เนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องนะ ให้เอามาสักหนึ่งอันวิธีการเช็คไม้จิ้มลูกชิ้นเนี่ยนะครับเสียบลงไปตรงจุดที่เขาสุกยากที่สุดระหว่างน่องติดสะโพกอ่ะ เสียบเข้าไปเลยนะ แล้วดูน้ำที่ออกมาถ้ากดเนี่ยถ้าน้ำที่ออกมาเนี่ยเป็นติดสีชมพูแปลว่ายังไม่สุกนะครับตอนนี้สุกแล้วดูสิน้ำออกมาเป็นสีใสแล้วโอเคสุกแล้วนะครับเมื่อไก่ของเราได้ที่นะครับให้เอาน็อกในน้ำเย็น เย็นจัดทันที ขั้นตอนนี้นะฮะเป็นขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายท้ายสุดแล้วซึ่งเราก็จะทำน้ำราดไก่กันทำซอสสไตล์ต่างๆกันนะฮะเริ่มต้นจากการทำน้ำราดไก่กันดีกว่านะครับน้ำราดไก่เนี่ยได้ไอเดียมาจากเบตงนะครับได้ไอเดียมาจากข้าวมันไก่สิงคโปร์เราจะทำบ้างมีความ featuring กันหลายอย่างนะครับเพื่อนๆอย่างงงนะเราจะใช้น้ำซุปเราจะใส่น้ำซุปลงไปถ้วยหนึ่ง นี่นะครับน้ำซุปหนึ่งถ้วยนะฮะสีทองสวยใสกิ๊กเอาเทลงไปในหม้อนะอันนี้จะเป็นน้ำราดนะครับปรุงรสชาติด้วยสามสิ่งนี้มี ซีอิ๊วขาว น้ำตาล จากนั้นนะครับอันนี้ optional ทำสีด้วยซีอิ๊วดำได้นิดหน่อยคือให้สีมันเข้มนิดนึงนะฮะเพื่อนๆค่อยๆใส่ดูสีทองน้ำตาลงามๆเนี่ยจบด้วย น้ำมันงาหนึ่งช้อนชา พักรอไว้ก่อนน้ำจิ้มสไตล์ไทยแบบเต้าเจี้ยวเนี่ยก็จะประกอบด้วยเต้าเจี้ยวนั่นเองนะครับน้ำส้มสายชูนะครับซีอิ๊ว ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับเครื่องคาวของเขาก็จะมีขิงสับแล้วก็พริกนั่นเองนะฮะ ถัดมานะครับเป็นน้ำจิ้มที่เชฟน่านชอบมากๆเลยมันก็คือน้ำจิ้มขิงต้นหอมนั่นเองส่วนประกอบนะจะมีกระเทียมขิงต้นหอมนะครับเราจะปรุงรสง่ายๆมากๆด้วยเกลือและน้ำตาล แล้วเราก็จะฉ่าน้ำมันนะเอาน้ำมันร้อนๆมาใส่เคล้าให้เข้ากันสุดท้ายจบด้วยน้ำมันงาเป็นน้ำจิ้มที่อร่อยมาก ตอนนี้นะครับข้าวหุงสุกแล้วซุปสุดท้ายท้ายสุดของเราเนี่ยต้องชิมซะก่อน เติมซีอิ๊วนิดนึงเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ปรุงเลยเลยนะ อย่าให้จัดมากเพราะว่าเรากินเคียง กับข้าวมันไก่กับน้ำจิ้มขึ้นกับว่าเราใช้น้ำซุปไประหว่างทางเยอะแค่ไหนมันงวดมากน้อยแค่ไหนนะ ผมพอละน้ำซุปสีทองเสร็จเรียบร้อย ข้าวมันไก่ นี่ ข้าวเรียงเม็ดสีสวยหอมสุดๆ นี่นะครับคือข้าวมันไก่ฉบับ CIY นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าปกติเชฟน่านทำแล้วเนี่ยจะชิมให้รสรสชาติเฉยๆแต่วันนี้นะครับอดใจไม่ไหว ต้องมาเป็นจานโอ้โห น้ำซอสราดเข้าไป มีน้ำจิ้มให้กินสามชนิดน้ำจิ้มข้าวมันไก่ traditional ประตูน้ำนี่น้ำจิ้ม ขิงต้นหอมใครอยากจะกินกับซีอิ๊วดำหวานเชิญเลยนะครับเอาเปล่าๆก่อนแล้วกันนะ อร่อยมาก ขอยกย่องให้ไก่ที่สุกกำลังพอดีนุ่มหวานหนังเด้งกรอบเป็นที่หนึ่งแล้วต้องเป็นส่วนน่องติดสะโพกเท่านั้น น้ำจิ้มขิงต้นหอมน้ำมันงานะครับ อืม อันนี้อร่อยมากมีความเผ็ดของขิงกระเทียม อืมน้ำจิ้มที่สาม ซีอิ๊วดำนิดนึง อืมมีกระดูกอ่อนด้วยดีมากแต่ว่ายังไม่จบนะครับขอชิมน้ำซุปก่อนทำกินเองก็อย่างนี้แหละนะเราจะกินเท่าไหร่ก็ได้ อร่อยสุดๆ ข้าวมันไก่นะครับฉบับผสมผสานสไตล์เชฟน่าน CIY เนาะเอาเบตงมาผสมกับสิงคโปร์เอามาผสมกับข้าวมันไก่สไตล์ไทยๆแบบข้าวมันไก่ประตูน้ำนะครับได้ออกมาเป็นสุดยอดข้าวมันไก่อยากให้ทุกคนเอาไปทำตามนะครับบอกได้เลยว่าอร่อยมากผมทำได้คุณก็ทำได้คุกข้าวมันไก่ yourself นะครับโอ้โห